โอเคครับ วันนี้เราจะมาเก็บ rank ในเกม ROV ต่อนะครับ เมื่อกี้เราได้มาแล้ว1ดาวนะครับ เดี๋ยวเราเก็บ rank กันต่อเลยนะครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เราได้แบนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตั้งเป้าหมายคือเราจะขึ้นคอนให้ได้นะครับ พอเราขึ้นคอนได้ เดี๋ยวเราจะมาสรุปว่า เราเล่นไปทั้งหมดกี่เกมจาก rank เท่าไหร่ เป็น rank เท่าไหร่นะครับ ชนะเท่าไหร่ แพ้เท่าไหร่นะครับ ก่อนจะถึงคอน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นะครับแต่ก่อนอื่น เราต้องขึ้นคอนให้ได้ก่อนนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เพื่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย จินนา จินนาเล่นเป็น carry เหรอ งานเข้าละ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มีแววและกินมา
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
<laughs> โอ้โหสุดยอด
ทีมตรง ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
Since the elder brother has appointed me as the Spirit Beast Officer,
กินมา แล้วครับเพื่อน ยังไงเขาสลับกันหรือเปล่า
I will properly look after those dream beasts that have strayed into the human world.
ถ้าไม่สลับ เนี่ยคือ โอ้ ตกใจหมดนึกว่า ตัวจินนาจะไปเล่นเป็น carry
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โห โอเคครับ เพื่อนบอกเพื่อนลืมไม่ว่ากันครับเพื่อน ไม่ว่ากันครับ ไม่ว่ากัน อันนี้คือ บัตเตอร์ไฟเหรอ ฝั่งนู้นมีช้างมีซิล มีซิลเนี่ยเราออกล้างได้หรือเปล่า ตอนที่ซิลกด ulti แล้วเราออกล้างสวนไปมันจะช่วยหรือเปล่า
เหลืออีก 10 วินาที
โอเค เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกล้างมาจังหวะที่ซิล ulti แล้วเรากดล้างไปเลย ออกล้างได้หรือเปล่าเพื่อน ulti ซิลแล้วเรากดล้างอย่างนี้เหรอ หรือว่าเราจะออก เปิดตา เปิดตา มีคาลี กาลี หรือว่าเราจะออกโล่ ซิล ulti มาเราออกโล่ <laughs> แต่ไม่ได้ลองออกล้างดูก็ได้ครับเพื่อน ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวรอซิล ulti มาแล้วกดล้างลองไปดูว่าเรายังรับ damage อยู่ไหม ถ้าไม่รับก็แสดงว่าล้างได้ แต่ถ้า กดแล้วยังรับ damage เนี่ยแสดงว่าล้างไม่ได้ เราก็จะเปลี่ยนไปออกอันใหม่แล้วกัน เอาอย่างนี้นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า มันล้าง ulti ของซิลได้ไหม แต่เป้าหมายหลักของเราคือเราต้องคอย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
กัน carry เรานะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราต้องคอยกัน carry เรานะเพื่อน
Your wild behavior! Dream beasts are easily tainted by negative emotions, leading to drastic changes in temperament.
โอเคนะครับ เราคอยเพิ่มเกาะให้เพื่อนก่อน เรายังไม่ เลเวลเรายังไม่4เนี่ย เราจะเล่นยากนะครับ เพราะเราจะเอาตัวรอดยาก ได้แค่ช่วยเพื่อน
Stop your wild behavior!
ตอนนี้เราก็โซนช่วยเพื่อนไปก่อนนะครับ
Stop your wild behavior!
โอเคนะครับ เราทำเท่าที่เราทำได้ก่อนตอนนี้ เคลียร์ creep ช่วยเพื่อน แล้วก็คอยสร้างให้ carry เรายิงนะครับ เราคอยรับ damage ให้ carry นะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็คอยเพิ่มโล่ให้เขา ป่าเข้ามานะเพื่อน เฮ้ย carry อย่าเข้าไปเพื่อน ตอนนี้คือป่าเข้ามา เราต้องเลเวล4ก่อนนะครับ เราถึงจะ ลุยได้ ตอนนี้เราเลเวล3เนี่ย เราจะลุยยังไม่ได้นะเพื่อน เราต้องมีอีก1เวลก่อนครับ
An ally has been defeated.
เพื่อน
Dream beasts are easily tainted by negative emotions, leading to drastic changes in temperament. Stop
Dragon and Slayer have appeared. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ป่าเราจบบน โอ้โห เขาไปเอา dark เราด้วย
Brother is to follow me.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดีที่เราได้นะครับเพื่อน เหมือนจะตึงอยู่นะเพื่อน ป่าเราไม่มี ไอ้นี่เหรอ
You have defeated an enemy. Double kill. An ally has been defeated.
เพื่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน ดูแล้วน่าจะตึงจริงครับเพื่อนเกมเนี้ย
ป้อ เลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค
An ally
ผมว่าแล้วมาแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ไม่เป็นไรขอแค่เขาไม่เอานะครับ แล้วเราก็เดินเกมดีดีๆหน่อย น่าจะ ช่วยทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นหน่อยนะครับ เราก็พยายาม ไม่พลาดเยอะเพื่อนถอยมาเพื่อน เราต้องพยายามไม่พลาดเยอะนะครับ เพราะถ้าเราพลาดเยอะเนี่ย เราจะกลายเป็นภาระให้เพื่อนทันทีนะครับ เพราะดูแล้ว ป่าเราน่าจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นะครับ แต่เราต้องไปนะ เพื่อว่า เพื่อนเราอยู่ข้างบนตัวเดียว เราคอยกัน carry เราก็พอครับ ขอแค่ carry เราเล่นได้ เราก็น่าจะ ช่วยได้ เพื่อนมาเราบังให้เพื่อนเพื่อนเราบังให้ เราจะเข้าสุดนะเพื่อน เราจะเข้าสุดนะ เรารับ damage ให้เพื่อนได้ครับ แต่เราต้องไม่เข้าสุด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย mage เราเข้าไปเหรอ ถอยมาเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน ป่าเรามาช้าไปหน่อยนะครับ ตอนนี้เราไม่มี ulti นะ เราจะเล่นยาก แต่เราก็ช่วยป่าได้นะครับ แล้วก็ mage ไปอยู่กลาง เราคอยโซนให้ carry
สุกะ
ให้ป่าเราเข้าไปก่อนนะครับ เราคอยป้องกัน carry เรา ดูแล้ว carry เราน่าจะเล่นเป็นอยู่นะครับ ดูจากการยืนของเขานะ เราคอยกัน เพื่อนมา ป่าเราไปสู้ซิลอย่างนั้นจะไหวเหรอเพื่อน
An ally has been defeated. Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
เอาตัวหลังก่อนเพื่อน เอาตัวหลังก่อน ตัวหลังได้นะเพื่อน ถอยถอยถอยเพื่อนถอย
Ultimate.
อือหือ
ของเราถูกโจมตี
เพื่อนเราไม่ถอยนะครับ เมื่อกี้ก็เลยเล่นยากเลย แล้วก็เขาพยายามยิงตัวหลังครับ ถ้าเขายิงตัวหน้าเนี่ย ตัวหน้าตายไปแล้วนะเมื่อกี้
ของเราถูกโจมตี
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ ตอนนี้เกมเราน่าจะเสียเปรียบอยู่นะครับ เป็นเกมตาม
The Peach Blossom Land is not far away.
เดี๋ยวเราต้องไปเซอร์ไพรส์ช่วยข้างล่างหน่อยละ
ของเราถูกโจมตี
โอเค shutdown เขาไปบ้าง
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เกมนี้ เราไม่รู้เราจะไปไหนดีนะเพื่อน
Once entering the
คือมันหลายทางเกิน
An enemy has been defeated.
แต่ยังไงเราก็ต้องช่วย carry เรานะครับ
Becomes
ตัวความหวังของเราอยู่ที่ carry นะครับตอนนี้ เราดูแล้ว
Slayer has been
ถ้าเราเลี้ยง carry เราดีเรามีโอกาสชนะ คอยรับ damage ให้เขาครับ
Do not approach.
แล้วก็ให้เขาได้ยิง ถอยเพื่อนถอย โอเค เขามากันเยอะเพื่อน เขามากันเยอะ เราถอยก่อน เดี๋ยวแหละปลาเรามา ปลาเรามาเพื่อน ปลาเรามา
Do not harm people. I will transform and beat you. Enemy onslaught. Do not harm people.
ถอยถอยเพื่อนถอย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  ถอยมาถอยมาถอยมาโอเค
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป่าเราไม่ยอมถอย
Once entering the the king of 100 beasts in the
เพื่อน เราช่วยไม่ได้นะ เพื่อนนี่ไง
An ally has been defeated.
เพื่อนถอยไปเพื่อนถอยไป
With bare claws. Nice assist. Stop your wild behavior!
เพื่อนเพื่อนยาเพื่อนยาเพื่อน โอเคเพื่อนถอยไปก่อนเพื่อนถอยไปก่อน
The eldest brother is free. You can say
เราต้องไม่ฝืนนะครับเพื่อน ไม่ได้ก็คือไม่ได้ต้องถอยนะครับถ้าเลือดเราเหลือน้อยอะ
Let me see which
ตอนนี้เราเลยไม่รู้ว่าเราจะไปช่วยโคบ
beast has wandered into the human world this time.
ใครนะครับคือ ฝั่งเราเนี่ยเขา อย่างป่าก็ เข้าแล้วก็ไม่ยอมถอยครับ ให้เรา คอยช่วย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Stop your wild behavior!
ไปเพื่อน
Amidst the storm, I roar like thunder.
ถอยถอยเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนซิลมาซิลมา ซิลมาเพื่อนซิลมา มังกรยังเอาไม่ได้นะ
The second brother said, if you can't beat me, find him.
โอเคเพื่อน แล้วคอยกันเทลเราให้เกิดนะ ครับ
Stop your wild behavior!
ป่าเราไม่ยอมกลับ คุณกลับเถอะคุณ วิ่งสวนทางกันเลย
Stop your wild behavior!
Your tower has been destroyed.
I will transform and beat you!
เดี๋ยวนะเราต้องคอยช่วยเทลนะครับ เทลตายไม่ได้นะตัว damage ของเรา ขอยืนคุม dark ก่อนตอนนี้คือเรา ต้องทำยังไงสักอย่างนะครับ
To bully my brother is to bully
จริงเรา dark ได้นะถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยนี่ไง รอก่อนเพื่อนเราไม่มี ulti เพื่อน เพื่อนอย่าเข้าเพื่อน
An ally has been defeated.
Stop your wild behavior.
เรียบร้อยเลยครับเพื่อน ตึง
Second brother said, if you can't beat them, find him.
อันนี้เขาไม่เอานะครับเขาไปฝั่งนู้นไปเราไปช่วย ฝั่งนู้นเราโดนเพื่อนไปเพื่อนไปด้วยกันไปด้วยกัน
Dispel the nightmares.
ไปด้วยกันเพื่อน คือฝั่งนู้นเขาแก๊งกันดีนะครับ เขาแก๊งกันดี ป่าเราต้องไม่เข้าดิเพื่อนใจเย็นๆเพื่อน เนี่ยจังหวะเข้าต้องรอให้เราเปิดอย่างนี้เพื่อนถ้าจะเข้า ซิลเอาซิลตัวหลังก่อนครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอยเพื่อนถอยก่อน อันนี้เราไม่ไหวแล้วนะครับเราต้องถอยนะ
An ally has been defeated.
เละเลยครับเกมนี้น่าจะเละ
โจมตี ชักนะป้อมในของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
Do not approach. Do not harm people.
เราจะทำยังไงถึงจะชนะได้เนี่ยเพื่อน ดูแล้วมันตึงๆนะเพื่อน เราต้องเปิดสวยๆ เนี่ยล่างก็โดนครับล่างก็ไม่มีใครเฝ้าเพื่อน
Do not harm people.
ป่าต้องเข้าทีหลังนะเพื่อน เพื่อนรู้ไหมอ่ะ ป่าเอ้ยป่าอย่าเข้าไปอย่างนั้นป่า
In times of peril, just call my name.
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ไม่มีประโยชน์เลยครับป่า คือคุณแจกมากเลยตอนนี้เพื่อน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพื่อนถอยไปถอยไปเราบังให้เพื่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เพื่อนถอยไป เพื่อนถอยไป โอเค โอเคเทล เทลถอยไปเพื่อนถอยได้ไหม
Your team has destroyed a tower.
โอเคนะครับ เราต้องคอยช่วยหลังด้วยนะครับ
The second brother said,
ออก โล่ก่อน เราต้องเอาป้อมกลางให้ได้ก่อนเพื่อน
if you can't
Destroyed a tower.
เพื่อนสอยป้อมกลางไปเลย เดี๋ยวเราคอยกันให้
Destroyed a tower.
เดี๋ยวเราคอยกันเทลนะครับ ให้เทลเราทำ damage เพราะว่าเราจะคาดหวังกับบัตไม่ได้ตอนนี้
In times of peril, just call my name.
บัตเลเวล15นะครับเพื่อน แต่ว่าของเรา late game น่าจะดูดีอยู่นะครับ ตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้
As a child, because I could see dream beasts, they all called me a monster.
แต่ตัวที่เราต้อง ถอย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  ถ้าเลือดน้อยถอยเลยเพื่อน ถอยถอยถอยเพื่อนถอยก่อน ถอยมารับเพื่อนนะครับ เรามารับเพื่อน
To guard the peace between dream beasts and humans is to be a dream guardian.
ถอยถอยถอยไปก่อนเทลถอยไปก่อนเพื่อน เราได้กลับมาตัวหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือบัสเราเข้าไปอย่างนั้นนะครับ เพื่อนเราช่วยไม่ได้จริงๆเราช่วยไม่ได้จริงๆเพื่อน ไปเทลเราถอยเทล เราเล่นกับเทลนะครับ เราเล่นกับบัสไม่ได้
Tower has been destroyed.
ตอนนี้เทลเราเริ่มมี damage แล้วนะครับ อือหือ เรียบร้อยเลยครับเพื่อน เพื่อนเราเกิดทันไหมเราขอเลือกก่อนนะเพื่อน
Stop your wild behavior!
เพื่อนรอเราก่อนนะ
Let me see which confused dream beast has wandered into the human world this time.
โอเคเรามาแล้ว
I will transform and beat you!
เพื่อนถอยถอยถอยเพื่อนถอยได้ไหมเราแค่เข้าไปเฉยๆเพื่อน
Enemy onslaught. ป้อมในของเราถูกโจมตี
เพื่อนเรายืนให้เรายืนให้เรายืนให้เฉยเพื่อนใจเย็น
Your tower has been destroyed.
Stop your wild behavior!
ขอเทลเทลเทล
Stop your wild behavior!
อือหือเพื่อน
Down.
As a child, because I could see the beasts, they all called me a monster. Amidst the storm, I roar like
เทลเอ้ย อย่าเข้าไปดิเพื่อนเพื่อนถอยถอย อือหือ
Do not harm people.
เราให้เพื่อนเรายิงได้นะครับอย่างนี้เรากดอันตีไปเรากด XQ ไป
Enemy ultimate.
เราถอยได้เราถอยนะครับเพื่อนโอ้เราเมื่อกี้เทลเราตาย
Stop your wild
เราถอยมาเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนโอเค เมื่อกี้เทลตายนะครับเราช่วยเทลไม่ได้
Destroyed a tower.
Stop your wild behavior!
Enemy onslaught. Onslaught.
ถอยเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน
Stop your wild behavior!
เอาตัวหลังดิเพื่อนเขาตามไล่ฆ่าเราเพื่อนเออ เอาได้ไหมเนี่ยตัวเดียว โอเคเพื่อนสวย
Has been defeated.
เกมนี้ตึงครับ เราต้องคอย
Dispel the nightmares!
เทลยิงเพื่อนเทลยิง
The nightmares!
โอเคเดี๋ยวเราคอย
Chaos reigns!
เพื่อนยิงเลย เอาเลยเขาเผลออยู่เพื่อนเขาเผลออยู่มาเอา เพื่อนเขาเผลอเพื่อนมาช่วยกันเร็ว เพื่อนมาช่วยกันเร็วเพื่อนเร็ว เร็วตัวจุดพลิกเกมของเราเพื่อน โอ้โห เพื่อน
Enemy bloodbath.
โอ้โห โอ้ทำอะไรกัน
Has been defeated. Shut down.
เรียบร้อยเลยครับเกมนี้ เมื่อกี้เรา ฝั่งเราไม่มีไอ ตัวแพนิคนะครับมันก็เลย ไม่ได้นะครับส่วนเราก็เหมือนเรากดแล้วมันติดนิดนึงเมื่อกี้ โอกาสที่จะพลิกมายากแล้วครับเพื่อนดูป่าเรา เขา แจกเยอะไปหน่อย เราเกิดไม่ทันด้วยครับ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เรียบร้อยครับเกมนี้ ตึง เกมนี้เราทำดีที่สุดแล้วครับเพื่อนๆ คือ ไม่สามารถที่จะชนะได้จริงๆเมื่อกี้ถ้าเราได้ Dark มานะครับเรายังมีโอกาสที่เราจะพลิกเกมได้นะเมื่อกี้เนี่ยแต่เราดันไม่ได้ Dark เพื่อน
Monsters
ถ้าเราได้ Dark เนี่ยเราพลิกเกมได้เลยนะครับแต่เราไม่ได้เราก็เลย แพ้ fight ไปนะครับโอเคเพื่อนวันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้ครับฝั่งเรา โอ้ฝั่งเขาออกไปด้วยเหรอ โอเคครับไม่เป็นไร พรุ่งนี้เล่นใหม่ครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ